มีผู้ใดส่งอีหยังมาให้เนาะ นี่เป็นแบบนี้เด้อ ส่งมายังไม่ได้เปิดเด้อ เนี่ย ปิดแบบนี้ใช่ไหม หรือว่าติดปิดไม่แน่นก็ไม่รู้ แต่ว่าอาซ่าแบบนี้นะ อาซ่าแบบนี้เลยค่ะ กึ่งปึงแบบนี้นะคะพี่น้อง จริงๆ กึ่งปึงแบบนี้เลย ยายไม่ได้โกหก แต่ไม่รู้ว่าใครส่งมาให้เนาะ เดี๋ยวอ่านก่อนเด้อ อืม อ๋อ คุณรำไพ อิน รามอินทรา กรุงเทพ ผู้รับ ผู้รับ ป้าจำลอง อืม คุณรำไพ คุณรำไพค่ะ ส่งอะไรมาให้คุณยายเนาะ คุณรำไพของค่อยเนี่ย เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อนเด้อ เปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งนำ ว่าให้คุณรำไพเบิ่งนำด้วยว่าของถึงมือยายแล้วนะคะ แต่ว่ากล่องมันจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณรำไพคะ หรือว่ามันทับหลายอันบ่ มันทับหลายอันก็เป็นแบบนี้หรือเปล่าเนาะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็อาซ่ากึ่งปึงมาแบบนี้แหละ อืม โอ้มีหยังเนาะ คือหลายอันแท้บัดนี้นี่ ฮะ อ๋อ มีขนม ทำไมเป็นแบบนี้ ขนม ขนมสองกล่อง <laughs> โอ้ย คุณรำไพน่าสงสาร อุ้ย กลิ้งไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ครีมค่ะ ครีมกันแดดสีแท่งค่ะ สีหลอดนะคะ จากคุณรำไพของค่อยเด้อ ครีมกันแดด สี่หลอดนะคะ ขอขอบคุณคุณรำไพด้วย อืม ตอนนั้นก็ไม่ได้เจอเพราะว่าเพื่อนไปอยู่ไปเปิดร้านอยู่ฝั่งลาวเนาะ เพื่อนเจอก็กลับมาเมืองไทยแล้วเพื่อนก็เลยส่งขนมมาให้ยาย ขนมสองกล่อง พอดีเลยเกี่ยวข้าวเหนื่อย จะได้เอามากินนะอืม เพราะก็เหนื่อยเหนื่อยนะคุณรำไพทำงานเกี่ยวข้าวค่ะ ครีมกันแดดค่ะ สี่หลอดแล้วก็ขนมสองกล่องนะ ขอบคุณคุณรำไพ ขอให้คุณรำไพจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เปิดร้านอาหารก็ขอให้ขายดิบขายดี เทน้ำเทท่า สิ่งสำคัญที่สุดก็อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณรำไพค่ะ ขนมแล้วครีมกันแดดก็ถึงมือยายแล้วนะคะ แต่ว่ามันปิ้นความปิ้นหงาย <laughs> สงสัยมันยกนู่นยกนี่เนาะ ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คือก็ก็ยังดีอยู่ค่ะ ไม่ได้อะไรหรอก นะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่ take care คุณยายจำลองมาตลอดนะคะ ขอให้ครอบครัวเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ไปไหนมาไหนก็ขอให้คนรักคนชอบ ขอให้คนรักคนหลงเด้อ ขอขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ ขอให้อัน จะไปเปิดร้านอยู่ที่ใดก็ขอให้ขายดิบขายดี ให้เป็นเศรษฐีทั้งชาตินี้และชาติหน้าเด้อคุณรำไพค่ะ ขนมก็ถึงมือคุณยายจำลองแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ พอดีเลยกำลังขาดแคลนขาดแคลนอะไรคะ ขาดแคลนของหวานค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณอีหลีค่ะ จากใจจริงค่ะ take care เด้อคุณรำไพรักและคิดถึง ตลอดเป็นห่วงตลอดค่ะ ตอนนั้นก็ติดต่อกันไม่ได้เนาะเพื่อนโทรศัพท์เพื่อน ซื้อใหม่แล้ว ตอนนี้ก็ติดต่อกันได้แล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ขอให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขจ้า ขอบคุณค่ะ